ก็คงดีไม่น้อย
สวัสดีค่ะมากินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
สงบลงนะ
เป็นคลิปยาว
ทุกคนคงยอมปล่อยเจ้า
คลิปสั้นๆนะคะ
และผูกมิตร
หวานหวานอร่อยอร่อย ข้าวเหนียวมะม่วงมะม่วงนี่
ให้ปล่อยพวกเขาไม่ใช่เรื่องยาก
มะม่วงสามฤดูแต่สุกแล้วเนี่ยแม่ดูได้สุกจนปอกจะไม่
ความจริงท่านเกลี้ยกล่อมพวกเขาให้ยอมสวามิภักดิ์ และยอมรับใช้ราชสำนักได้
มันสุกมากนะคะ แต่หวานเจี๊ยบไปเลยนะคะ
ความจริงที่เข้ามาวันนี้ ก็เพื่อเกลี้ยกล่อมท่านไม่ให้ต่อต้านราชสำนัก แต่มันคงไม่มีโอกาสแล้ว บางทีข้าก็คิดว่า
ก็หวานนะคะ
ข้าไม่มีศักดิ์เป็นองค์หญิง แต่เป็นหญิงชาวบ้านธรรมดา เช่นเดียวกับแม่นางจิวผู้นั้นได้ ท่านคงจะดีกับข้ามากกว่านี้ ท่านว่า แม่นางจิวสวย
หวานค่ะหวานอร่อย
หรือว่าสาวใช้ของท่านสวยกว่า หรือว่าข้าสวยกว่าล่ะ
นี่ค่ะอร่อยมาก หวานมันค่ะข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าไม่เคยคิดเรื่องนั้น
ท่านรับปากทำตามที่ท่านสามเรื่อง
กินใกล้ๆเลยค่ะ
ตอนอยู่เขาบูตึง ท่านทำเรื่องแรกไปแล้ว
เหนียวล้วนๆนะคะ
ข้าอยากให้ท่านทำเรื่องที่สอง
นี่มะม่วงก็เริ่มออกแล้วเนาะข้าวเหนียวมะม่วงก็
เรื่องอะไร
ให้ยืมดาบข้ามา
เริ่มทยอยมีคนเข้าซื้อ
ไปดูสักหนึ่งชั่วยาม
มะม่วงที่แบบว่าได้ทุก
ของว่าใต้สื่อไม่พวกนั้น
ตลอดทั้งปีมะม่วงสามฤดู
พวกนางก็เป็นแม่ลูกกันจริงๆไม่งั้นมิกย่อคงเรียกศิษย์คนอื่นด้วยไม่เรียกนางแค่คนเดียวหรอก
อาจารย์ ท่านเป็นไงบ้าง
ได้ยินว่าเมื่อคืนเตียบอกกี้บุกมาช่วยเจ้าที่นี่ มีเรื่องที่นั่น
หวานมันอร่อยค่ะ
เจ้าค่ะ แต่เตียเนี่ยเอาชีวิตท่านกับศิษย์พี่คนอื่นๆมาขู่ เขาจะไม่พาตัวศิษย์ไป
มากินด้วยกันนะคะ
แต่ทำไมมันถึงไม่ช่วยคนอื่นๆกลับช่วยแต่เจ้า
อร่อย
ทั้งๆที่ตอนอยู่บนดอยโชติช่วงเจ้าเคยแทงมันจนตาย ข้าว่า มันต้องชอบเจ้าแน่ ในบรรดาศิษย์ล้อไม้ทุกคนเจ้าอายุน้อยที่สุดก็จริงแต่ว่าสำหรับข้าแล้ว เจ้าเป็นคนเดียวที่ข้าหวังให้สืบทอดปณิธาน ข้าทำใจไม่ได้ถ้าเจ้าหลงรักพวกมาร
อร่อยนะคะมากินกันได้เลยมันๆ
อาจารย์โปรดวางใจ ศิษย์ไม่ทำเช่นนั้นแน่
ข้าอยากให้เจ้ากล่าวคำสาบาน
ฟังหนังจีนไปด้วยนะคะ เสียงจะดังเข้าแล้วค่ะ ลืมกดรีโมทนะคะให้เสียงมันเบาๆเนาะ
ว่าตามข้า สวรรค์เป็นพยานหากแม้ข้า
ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะมากินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะจะจบแล้วค่ะ นี่นะคะข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยอร่อยไปเลยนะคะขอบคุณนะคะทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้ากินระยะสั้นๆค่ะ